สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะช่อง Brianna and The
แกง
วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ challenge Chocolate Fountain Challenge
กติกานะคะ เราก็จะมีนี่เลยค่ะ เขาเรียกว่าอะไรคะ
ชาวคราว
อ่า แล้วเราก็จะเปิดให้มันหมุนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าตรงหน้าบรีแอนน่าตรงปากเลยนะ มันหมุนแล้วไปอยู่ที่ตรงไหน บีจะต้องเอาอาหารชิ้นนั้นมาจุ่มในช็อกโกแลตนี้ โอ้ มีทั้งของดีแล้วก็ของไม่ดีค่ะ พร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
คนที่สุดท้าย
อ่าโอเค ใครคนแรกยกมือ คนที่สอง สาม สี่ โอเค มา เอามงกุฎเขาเรียกอะไร
ชาวข่าว
ชาวคราวให้เบสเลยค่ะ แล้วเตรียมหมุนนะ
อืม
อ่ะใส่ดีๆนะ อ่ะ เริ่มเลยค่ะ
โอ้
ถ้าอาหารไหนนะคะ หยุดอยู่ตรงปากของเบส
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เบสจะต้องเอาอาหารนั้นไปจุ่มในช็อกโกแลตค่ะ
ใช่ค่ะ
สิ่งที่ผมอยากได้คือสต
ถ้าเป็นพริกล่ะคะ
เอาพริกเอาพริกเอา
รอเบอรี่
พริกไหมพริกไหม
พริก พริกพริก
พริกพริก
หนูอยากได้สตรอเบอรี่
บรอกโคลี
อยากได้สตรอเบอรี่
พริก
พริกพริก
พริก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 
แหนม
แหนมบรอกโคลี
เฮ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ย
ไม่พริกพริก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยตื่นเต้นอะ
อ้าวบรอกโคลีค่ะ
ดูบอกเลย
ขอนิดนึงอย่าขม
เดี๋ยวขม
อ่า เราต้องให้เห็นด้วยว่าเป็นบรอกโคลีจริงนะเน
โอเคจริงนะครับนี่นะค่รับนี่ครับ
โอ้พอแล้วพอแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่อร่อย
เดี๋ยวมาไม่อร่อยมา
อร่อยอร่อยเลย
อ่า
เดี๋ยวเรา
กดไลค์เป็นกำลังใจให้เบสด้วยนะคะ
เปิดมาทำไมคนแรกต้องโดนตลอดเลย
เบสคำเดียวคำเดียว
ปกติกินผักเปล่า
ไม่กินครับ
โอ้ คือถ้ากินก็จะเป็นดีก็จะโอเคกว่า
เบสคำเดียวคำเดียว
อื
อื
ม
ม
อร่อยไหมอะ
อร่อยไหมอ่ะ
มันหวานหวาน
มันไม่แย่หรอก
มันหวานแหละ
มันหวานอะ
กับ
อืม
หวานหวานกับหวาน
ไม่แย่ไม่
กับมีอะไรกรุบกรับกรุบกรับในปากอะ
เออ
ดูคน
แต่แต่ไม่ได้แบบว่าดูคนเดา
แต่ไม่ได้แบบว่า ต่อไปตาบีค่ะ ใครจะกดให้คะ
หรือพี่เคกดให้ก็ได้
พี่เคสนะ
ใครก็ได้กดให้
หนึ่งสอง
อืม
กดไลค์เป็นกำลังใจให้บีด้วยนะ
เดิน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 
โอ้
โอ้
โอ๊
โอ้ย
ย
ยราชาเราราชาเรา
จับดีจับดี
พอพอ
จับจับไว้จับไว้
พริกพริก
จะไว้จะไว้จะไว้
พริกพริก
พริก เอาพริก
มันเมโลมันเมโล
เอาไม่เอาพริก
แหนม
พริกมาแล้วพริกมาแล้ว
สตรอเบอรี่
พลิกมาพลิกมา
พริกมาแล้ว
เฮ้
เอ้ยมีสิทธิ์ที่จะได้
ย
ไอ้
พลิก
พริกพริก
พริกเก่า
เอ้
เฮ้
ย
ย
พลิกกลับ
เฮ้ยเฮ้ยมัชเมลโล่มัชเมลโล่เอ้
เฮ้ย มันไม่รู้อ่ะ
พลิกกลับพลิกกลับ
ย เฮ้ยเฮ้ยมันล้อเล่นอะไรเนี่ย แหนม
โอ๊ยเกือบได้สตรอเบ แล้วแบบว่าเฮ้ยเฮ้ยแล้วก็มันแหลม
ได้แหนม
แหนม
โอเคค่ะแหนมของบรีมาแล้วค่ะ
อืมมีพริกด้วย
มีมีพริกด้วย
เอาพริกออกได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้
เออ เมื่อกี้บอกว่าเออหนูไม่อยากได้พริกอะค่ะ
กินไปแค่นิดเดียวก็ได้กินตรงปลายๆออกก็ได้จุ่มเลยจุ่มไปเลย
อุ้ยอร่อยอร่อย
นี่
โอ้ยใครเคยกินบ้างเนี่ยแหนมผสมช็อกโกแลต
โอ้ย
เยอะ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 
ลอง ลองคิดว่ามันเป็นมัชเมล
เยอะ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 
พอแล้ว
โล่
โอ้นี่โอ้ยหยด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 
โอ้ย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 
จุ่มเยอะๆลูก
จุ่มเยอะ
มันจุ่มเยอะๆแล้ว
เยอะแล้ว กินเข้าไปทั้งดุนเลยลูก
เออ
ร้อนเปล่าเป่าก่อนเป่าก่อน
มันมันมีร้อนด้วยเหรอคะ
ช็อกโกแลตมันแข็งพอดี
ช็อกโกแลตมันร้อนนะ
ๆยังกัดไม่โดนช็อกโกแลต
เป็นยังไงบ้างแหนมกับช็อกโกแลต
อร่อยไหม
มันหวาน
กับ
อืม
กับ
เปรี้ยว
กับเปรี้ยว
รวมกันเป็น
ไม่เข้ากันเลย
ซึ่งไม่เข้ากันเลย
ไม่เข้ากัน
ใช่
ต่อไปนะคะตาแม็กซ์นะคะพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
มา
อะไรก็ได้ไม่ใช่พริก
กด
จับจับด้วยนะ
จับไว้จับไว้
มัชเมลโล่ไข่เค็ม
ชอบเทมากเลยค่ะ
อุ้ย
พริก ดูหน้าแม็
พริก
พริก
ก
พริกพริก
พริก
พริก
ไม่พริก
พริก
พริก
สตรอเบอรี่
ไม่เอาพริก
พริก พริกกลับมาที่พริก
พริก
พริกพริกมันต้องมีย้อนกลับมาที่พริกนะนะ
สตรอเบอรี่พริก
พริก
เยล
ไป
พริกเนี่ย
อ่าไปแล้วพริก
ลี่ไข่เค็ม มัชเมลโล่
พริกกลับมาแล้วพริกกลับมาแล้วพริกกลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
อ่า เอ้ยเอ้ย
ไข่เค็ม้
โอ
อ่าเมื่อกี้พูดผิดนะคะมันคือไข่เยี่ยวมา
ไข่เยี่ยวหมา
สีเดียวกับช็อกโกแลตเลยนะ อ่ะค่ะเคยกินไหมคะไข่เยี่ยวม้าฟองดูเคยไหม
เฮ้ย
อันนี้ยังไม่เคยครับ แล้วก็ไม่น่าจะกินอีก
แต่เคยกินไข่เยี่ยวม้าใช่
ใช่ครับ
เออเคยกินไข่เยี่ยวม้า
โอ้
โอ้
โอ้ยน่าอร่อยเหมือนกันนะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้แข็งกันดิรอให้มันแข็งดิ
เอ
โอ้โห เก่งอ่ะเมียตบมือให้น้องแม็กซ์
อืม
อร่อย
โอ้ย มันร้อนใช่ไหม
มันก็คาวแล้วครับ
ไม่ร้อน มันขาว มันก็ไม่น่าจะเข้ากันนะคะไข่เยี่ยวม้ากับช็อกโกแลตนะคะ โอเค
เออ
อุ้ย
เหมือนกินกะปิเลย
ถ้าอยากรู้ว่าแม็กพูดถึงอะไรให้ไปดูอีกคลิปนะคะหลอดดูด challenge นะโอเคค่ะ อ่าต่อไปตาพี่เกด
เพิ่ม เพิ่มยังคะพร้อมแล้วค่ะ
อุ้ย มาเมโลนะมีสิทธิ์อ่ะ
มีพริกนะมีพริก
มัชเมลโล่
เฮ
สตรอเบอรี
พริกมาอ่
เฮ้ย
่
าเดี๋ยว
ว่าต้องเป็นไอ้ลูกตาแน่ลูก
ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอก
ไส้กรอก
ตา
พริกมาแล้วพริกมาแล้ว
ลูกกระตันเจลลี่
พริกสตรอเบอรี่พริก
พริกพริกกลับพริกกลับพริกมาพริก
เฮ้ยเยลลี่เปล่าเยลลี่ลูกตาเปล่า
พี่เคนลุ้น พี่เคนลุ้นมากเลยอ่ะ
พริกเอ้ยพริกไม่ไปไหนนะ
รู้สึกว่าจะสตรอเบอรี่อ่ะ
สตรอเบอรี่ไม่เห็นมีใครได้เลยเนาะของดีเนาะ
อุ้ยพริกกลับมา
ตอนนี้ไม่มีใครเขาได้ของดีเลยนะคะ
เฮ้ยมันไม่โล
ดีอยู่คนเดียวเลยค่ะ
โอ้ยพี่เคท
โชคดีเกินหน้าเกินตา
หนูหนู
เฮ้ยเป็นคนเดียวที่โชคดีเลยนะเนี่ย
โอ้ย
โอ้
จุ่มไปเลยเต็มๆในเมื่อเราได้แล้วอะ
เต็ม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 
เอาแบบเต็ม
เบสบอกเต็มเต็มโอ้โห
โอ้
กินหมดด้วยอ่ะ
อร่อย
ไม่เหมือนไข่ไข่เยี่ยวม้าเมื่อกี้เลย
พี่เคทค่ะ
อืม
หนูขอกินหน่อยได้ไหมคะ
อืม
อืม
อื ม
อ่ะคนต่อไปเดี๋ยวเราจะเล่นกันอีกรอบนึงนะคะเบสค่ะ โอเคค่ะมาตาเบสแล้วค่ะ
เออ เออ
อยากได้อะไรครับ
พริกเฮ้ย
เฮ้ย
พริกพริก
อยากได้พริกเหรอ
ผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมน่าจะได้พริกนะ
จริงเหรอ
ครับมีความรู้สึก
ใช่ ใช่แล้ว
เพราะว่าบีเพราะว่าบี
ต้องมาแล้วพริกต้องมา
ลงเวทมนต์ไว้ครับ
<laughs>
มีสิทธิ์นะครับ
สตรอเบอรี่
เฮ้ยพริกมาแล้ว
พริก
โอ้
เอ้ย ตนตน
พริกแน่เลยอ่ะพริก
เวทมนต์ของหนู
โอ้ โอ้
น้องเบสเลือกพริกเขียว
อุ้ยดีใจจังเลย
ดีหน้าไม่เอาพริกแดง
ทำไมสองคนดีใจอ่ะ
สุดยอดสุดยอด
พริกออกแล้ว เวทมนต์ของหนูนะคะ
แม็ก
เราต้องลงทุนด้วยกันนะเพื่อน
ลงทุนอะไรอ่ะ
คือเราต้องเลือกคนละทางดีกว่านะ
เอิ่ม
เลือกคนละทาง
เอาเลยค่ะ เรารวบรวมความกล้านะคะ โอ้โหพริก
จุ่มไปทั้งอันเลยแล้วกัน
โอ้โหพริกกับ
โอ้โห
ช็อกโกแลตนะคะ
ทั่ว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 
ดูเหมือน
ทั่วๆจริงๆมันอาจจะไม่ค่อยเผ็ดก็ได้ถ้ามีของหวานกบเนาะ
เอาจารย์มาเอาจารย์มา อันนี้อันนี้คือมันเป็นพริกดำแล้วค่ะไม่ใช่พริกเขียว
อ๋อ
เออจริงด้วยอ่ะ
ตื่นตื่นตื่น
สวย
เฮ้ย
แล้วพอดิบใส่ในช็อกโกแลตต้องกินทั้งหมดเลยนะคะ
หมดแท่งหมดแท่งหมดแท่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลือง
หมดเลยเหรอ
เดี๋ยวเปลืองช็อกโกแลตนะคะ
หมดเลย
เปลืองเชื่อแล้วยังดี
เปลือง
เออเดี๋ยวมันเปลืองเอาให้หมดเลย เออ
โอ้
เอ้ย
ยเผ็ดไหม
ไม่เผ็ดหรอก
ไม่ค่อยเผ็ดหรอกนิดเดียวเอง
มันไม่เผ็ดแต่มันเหม็นกลิ่นพริก
อ๋อ
อ๋อ
เอาอีกไหมอ่ะแต่หน้าแดงแล้วอ่ะไม่น่าจะไหว
พอแล้ว
Brianna พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคค่ะหนึ่งสองสาม ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก
ปลาหมึกปลาหมึกต้องออก
ปลาหมึกต้องมาปลาหมึกอร่อยนะ
นี่
อุ้ย เฮ้ยไส้กรอกไส้กรอกมาแล้วไส้กรอก
ไส้กรอก ลูกตา
ปลาหมึก
ทุกที่มันจะหมุนไปทางนี้เวลาถ้าเกิดจะจบอ่ะ
ปลาหมึก แต่ปลาหมึกมานะปลาหมึก
เฮ้ย
อ่าปลาหมึกปลาหมึก
รู้สึกว่าจะได้ปลาหมึกนะคะ มันชอบมามา
นี่ไส้กรอกไส้กรอก
ไม่รู้สึกว่าน่าจะได้
อุ้ยปลาหมึกมาแล้วหยุด
ปลาหมึกเฮ้ย
ลูกตา
ลูกตา
โอ้
เจ็ด
โอ้
ย
โอ้ยไส้
ย
โอ้ใส่
ทะลักแล้ว
ใส่ทานะ
อ่าจุ่มจุ่มเลยค่ะ
โอ้ไส้ไหล
โอ้เลือดในลูกตา
โอ
โอ้
้
อ่าจุ่มจุ่ม
เอาจุ่มอีกจุ่มอีกจุ่มอีก
เยอะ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 จุ่มไปเลยทั้งอันนะ
อืมน่าพอค่ะ
พอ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 
พอแล้วค่ะ
คือไปเลย
กินให้หมดทั้งลูกเลย
หนึ่ง สอง
โอ้
ไส้ไหล
เมื่อกี้มีการถอนหายใจก่อนนะ
เปรี้ยวไหม เนี่ย มันเปรี้ยวใช่ไหม
แค่แค่ลูกตาเอกตัวเองอะอร่อย
อร่อย
แต่ว่าลูกตา
ผสม
ผสมกับช็อกโกแลต
ผสมกับช็อกโกแลต
ไม่อร่อย
ไม่อร่อย
ใช่ไหม ตามแม็กซ์แล้วนะคะ
กันเลย
เออมีไข่ด้วยนะคะข้างหน้าค่ะ
ของที่มาแทนลูกตาเมื่อกี้คือ
ไข
ไข่
ไข่
่
ไข่อีกแล้วเหรอ
ไข่
ไข่ไก่ด้วยนะครับคราวนี้
กดเลยกดเลย
กดเลยกดเลยกดเลยอ่ะกดกดอยู่ไหนเอานี่
กันเลยกันเลย
โอเค
อ่าจับมาดีๆนะ
ตึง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 กับตึงกับตึงกับตึงกับ
โอ้โอ้โอ้ โอ้ไข่ไม่ไปไหนเลยอ่ะ
ไข่ไข่
ที่ไม่ใช่ตาตัวเองนี่ลันลามากเลย
จะ
ไข่หรือเปล่าไข่หรือเปล่า
เอ้ยแอปเปิ้ลเปล่าแอปเปิ้ลเปล่า
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลกับสตรอเบอรี่ดี
ไข่มาแล้วไข่
ไป
ปลาหมึกมาแล้ว
เฮ้ย
ไข่กลับมา
ไข่กลับมาแล้ว
เฮ้ยได้อยู่ได้ไข่ไข่ไป
เฮ้ยไข่ไปแล้ว
อะไรอ่ะ
อะไรไส้กรอก
อือหือ โอ้โห
โอ้เยิ้มเลยนั่นน่ะ โอ้น่ากินอ่ะ
คล้ายๆกล้วยนะใช่ไหม
ก็ก็คิดว่าเป็นเป็นก้ล้วย
โอ
กันเลย
โอ้
โอ้
อืม
อร่อยแล้ว
เป็นยังไงอร่อยไหม
อร่อยเหรอ
เออ
เฮ้ยกินให้หมดเลยงั้นกินให้หมดเลย
เอ้ย น่าจะแบบว่ามีความหวานกับความเผ็ดแต่ยัง
ใช่เพราะ
มัน
ไงมันก็
มันเป็นแบบฮอทดอก
หวานเค็มๆอ่ะ
เอออืม
หวาน
สุดยอดอืม
ต่อไปตายพี่เคสค่ะ <laughs> สุดยอด
อ่าพีเคนะคะคนสุดท้ายท้ายสุดค่ะ
โอ้ย
พร้อมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ไม่ยัง
แอปเปิลเปล่า
พี่เคสอยากได้อะไร
เห็นได้แอปเปิ้ล
ไข่อยากได้ไข่
no no ไข่ no ไข่
โนไข่
ปลาหมึกได้ป่ะปลาหมึกอ่ะ
ได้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 อยู่
ได้ได้
ได้
ไข่
อยู่
อยู่
ไข่ได้ไหม
เอิ่ม
ตอนนี้มีสิบปลาหมึกนะ
ไข่มาแล้วไข่มาแล้วไข่มาแล้ว
กดไลค์เป็นกำลังใจพี่เคสด้วย
ไข่ไข่ไข่
เอ้ย
เชียร์ใครคะคอมเมนต์มานะ
ไข่
เฮ้ยมีสิทธิ์ได้ปลาหมึก
ไข่กลับมาไข่กลับมาไข่กลับมา
อ่า
เฮ้ย
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
วันนี้พี่เคสโชคดีมากเลย
สองอันติดอ่ะ
พี่เคสโชคดีมากเลยได้แต่ของดีๆนะคะคราวนี้เป็น
โอ้
สองรอบติดครับ
แอปเปิ้ล
ทั้งชิ้นทั้งชิ้น
ทั้งชิ้น
เอาทั้งชิ้น
ทั้งชิ้นแล้วก็กินไปงาบเดียวนะ
อ
โอื้
มดูทุกคนมองแบบว่า
คำเดียวคำเดียวคำเดียว
น่ากินมาก
โอ้ย
โอ้
อือหือ
เล่นเอาคนอื่น
อีกครับอีกครับอีกครับ
เอาหมดเลยเอาหมดเลย
น้ำลายไหลไปเล
โอ
โอ้้
ย
ย
ไอ้แก พี่เกดกินหมดโอ้ยดูเหมือนแวมไพร์แต่แทนที่กินอ่าเลือดกินช็อกโกแลต
เป็นพายช็อกโกแลตไง
แวมไพร์ช็อกโกแลต
วัน
โอ้โห เป็นไงบ้างคะ เกมเมื่อกี้สนุกไหม
สนุก
สนุกค่ะ
สนุกครับ
แล้วถ้าใครนะคะ อยากให้พวกเราเล่นเกมอะไรอีกก็คอมเมนต์มานะคะสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ฝากกดติดตามช่อง
เบียร์หน้าเดินแก
เรียนอะไรเด้อ
แกงบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ชอบเพลงมากเลยค่ะ